สวัสดีครับ ชื่อเด่นประตานสินายกดำครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
วันนี้ร้อยเก้าครับ
ร้อยเก้าเป็นไงผ่านไหม
ผ่านสบายครับ
คุมมากี่โลน้ำหนักนี้
คุมมาสามโลครับ
ครับซ้อมอยู่ที่ไหน
ซ้อมอยู่ที่ค่ายนายกดำที่เชียงใหม่ครับ
อ่าพวกซ้อมมีใครบ้างที่นู่นเนี่ย
มีเด่นไหลแก้วปั้มให้ครับ เพื่อนๆในค่ายครับ
อ่า ครับก็
ครับ
แข็งแรงเหมือนกันเลย
แข็งแรงแข็งแกร่งเหมือนเดิมครับ
ซ้อมมากี่วันนะรวมๆแล้ว
ซ้อมมาประมาณสองอาทิตย์ครับ
อ่า ก็เป็นพอนะล่าสุดเราชกไว้ที่ไหน
เต็มที่ครับครับ ชกไว้ที่รับดำเนินครับ
เป็นไงครับ
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาในรูปแบบกี่ยก
ครับ สามยกครับ
สามยกมา แล้วที่นี่เคยชกยัง
ครับ เคยชกแล้วครับ
เคยชกแล้ว ไม่ตื่นเต้นแล้ว
ไม่ตื่นเต้นแล้วครับ
ก็เคยชกกลางวันใช่ไหม
ครับเคยชกกลางวันแล้วครับ
อ่ะแล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับใครอ่ะ
เจอกับยอดอัศวินครับ
อ่า เคยเจอกันไหม
ยังเลยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเคยเห็นไหมเนี่ย
เคยศึกษาอยู่ครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
เขามีแข้งขวาครับ มีฝีมือครับ
อืม อ่าวางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
หลับเลี่ยม อาแมนเดินอัดเดินชนครับ
บูเหมือนเดิมนะ
บิ้วเหมือนเดิมครับสไตล์เดิมครับ
อ่ะเราอายุเท่าไหร่ละ
อายุยี่สิบเอ็ดครับ
คนจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
ไปปล่อยกิโล
ปล่อยปล่อยห้าสามครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยเดินได้ครับ ครบเครื่องครับ
อ่าอ่าถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบครับ
ชกมวยทั้งหมดนี่กี่ไฟต์ละ
มาสิบสิบห้าสิบหกไฟต์ครับ
อ่า ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ครับ ฝากพี่น้องชาวเชียงใหม่ฝากช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ เด่นประตานทำให้เต็มที่นะครับขอบคุณครับพี่
ครับผม ครับขอบคุณครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ผมยอดอัศวินทตอน้ำใสครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่เรา
ชั่งพิกัดร้อยเก้าปอนด์ครับ
ร้อยเก้าปอนด์เป็นไงครั้งแรกผ่านไหม
ผ่านครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โลอะ
คุมมาสามโลครับ
ครับ ซ้อมอยู่ที่ไหน
ซ้อมอยู่ที่ค่ายเทศบาลทตกตำบลกุน้ำใสครับ
ตำบล อ่าน้ำหนักเราซ้อมมากี่วันรวมๆแล้ว
สองอาทิตย์กว่า
นะพวกผู้ซ้อมมีเยอะไหมตอนนี้
ครับ
หลายคนอยู่เนาะ
ครับ
แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับใคร
เจอกับเด่นป่าตันนะครับ
ป่าตันนะ เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเคยเห็นมาก่อนไหมเนี่ย
เคยครับ
แล้วดูเขามีอะไรบ้างอะ
เขาเป็นมวยหมัดต่อยขาครับ
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
เอาเข่าไปแลกครับ
อ่า ก็อาศัยช่วงยาวเนาะล่าสุดชกไว้ที่ไหนอะ
ครับ ล่าสุดชกไว้ที่ภูธรครับ
อ่า เป็นไงวันนั้น
ชนะน็อกครับ
เออน็อกใครมา
น็อกลั่นปัตตภีครับ
อ่า ที่ไหนครับ
ที่กุน้ำใสครับ
อ่า ก็แถวค่ายเลย
ครับ
แล้วเคยชกที่นี่ยัง
ยังครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
เออ แต่เต็มที่ เคยชกกลางวันไหม
เต็มที่ครับ เคยครับ
เคยอยู่แล้วโอเค
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุสิบห้าปีครับ
คนจังหวัดอะไร
จังหวัดขอนแก่นครับ
อ่า ไปปล่อยกิโล
ไปปล่อยห้าสิบสองกว่าครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
อะไรครับ
พื้นเพเราเป็นมวยสไตล์อะไร
สไตล์เข่าครับ
อ่าถ้าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
เราสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
เราชกมวยทั้งหมดกี่ไฟต์ละ
ยี่สิบไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากทุกคนช่วยเชียร์ช่วยชมผมด้วยนะครับ
ครับผม
ไฟต์แรกครับ
ขอบคุณครับครับ